สวัสดีครับเชียร์กีฬารอบโลกช่วงนี้ครับเรามารวบรวมสรุปข่าวสารวงการกีฬารอบโลกกันหน่อยดีกว่าครับเริ่มกันที่เรอัลมาดริดครับแถลงว่าซีเนดีน ซีดานผู้จัดการทีมชาวฝรั่งเศสประกาศอำลาทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากเข้ามาคุมทีมเป็นคำรบที่ 2 เมื่อปี 2019 ตอนนั้นหากยังจำกันได้ครับซีดานตัดสินใจเข้ามากู้วิกฤตทีมอีกรอบครับต่อจากผลงานที่ซานติอาโกโซลารีอดีตเพื่อนร่วมทีมนั้นแฟนๆพันธุ์แท้ของราชาชุดขาวต้องบอกว่ายกนิ้วให้แกเลยครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นนิ้วอะไรครับสำหรับซานติอาโกโซลารีซึ่งตอนนั้นทีมตามหลังบาร์เซโลนาจ่าฝูงอยู่หลายคะแนนครับแต่สุดท้ายก็กลับมาแซงคว้าแชมป์ได้ในปี 2020 ครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลงานของซีเนดีน ซีดานสุดยอดจริงๆครับ ฤดูกาลล่าสุดแม้จะไม่มีเงินซื้อนักเตะเข้ามาช่วยทีมครับแต่ซีดานก็เข็นทีมที่แทบไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยครับขยับเข้ามาลุ้นแชมป์ได้จนถึงนัดสุดท้ายต้องบอกว่ากุนซือสมองเพชรรายนี้ทำผลงานกับทีมรักของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมอันนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้เขาจริงๆครับยอดเยี่ยมจริงซีเนดีน ซีดานโดยสถิติการคุมทีมรอบ 2 ของซีดานครับคุมทีมไป 114 นัดมีเปอร์เซ็นต์ชนะถึง 60.53% และก็ได้ไป 2 แชมป์คือแชมป์ลาลีกาและก็แชมป์ซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญาครับที่เอาแชมป์ลาลีกากับแชมป์โคปาเดเรมาโซ้ยกัน โดยเรอัลมาดริดออกแถลงการว่าเฮดโค้ชวัย 48 ปีได้ตัดสินใจอำลาตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรอัลมาดริดขอประกาศว่าซีเนดีน ซีดานได้ตัดสินใจ ยุติบทบาทการเป็นโค้ชให้กับทีมเราตอนนี้ถึงเวลาเคารพการตัดสินใจของเขาและก็ขอขอบคุณสำหรับความเป็นมืออาชีพความทุ่มเทและความกระตือรือร้นในรอบหลายปีที่ผ่านมาและนี่เป็นแถลงการเชิดชูเกียรติของซีดานครับที่ทำไว้ให้กับสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งเจ้าตัวยังไม่ได้เปิดปากว่าจะรับงานคุมทีมเร็วๆนี้ครับน่าจะอยากพักผ่อนก่อนก่อนที่จะเลือกจิ้มว่าสโมสรไหนเหมาะกับตัวเขามากที่สุดพอเก้าอี้ดนตรีตัวแรกของวงการโค้ชฟุตบอลยุโรปเกิดขึ้นแล้วครับก็มีข่าวต่อเนื่องทันทีโดยสื่อตอนนี้ตีข่าวว่าเรอัลมาดริดครับถูกใจมากหลายครับกับกุนซือที่ชื่อว่ามาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมชาวอาร์เจนตินาครับที่ถูกล็อกเป้าหมายให้มาสืบทอดเก้าอี้กุนซือของซีเนดีน ซีดานครับอย่างที่เราทราบกันครับโปเชตติโนเพิ่งเข้ามาคุมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสได้เมื่อช่วงกลางฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้าที่ซีดานจะประกาศแยกทางเพียงวันเดียวครับโปเชตติโนก็มีข่าวพัวพันกลับไปคุมทีมเดิมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์จากอังกฤษครับแต่ทว่าผลงานส่วนตัวของโปเชตติโนในฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวังครับเมื่อเขาไม่สามารถพาเปแอสเชรักษาแชมป์ลีกเอิงได้ครับโดยเสียแชมป์ให้กับลิวในนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับถือเป็นการพลาดแชมป์ลีกเอิงครั้งแรกครับของทีมในรอบ 3 ปีเลยทั้งนี้กุนซือชาวอาร์เจนตินาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ครับว่าอยากจะเข้าไปคุมทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวสักครั้งในชีวิตครับแต่หากราชันชุดขาวต้องการตัวไปก็ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับเปแอสเชครับซึ่งโปเชตติโน่นั้นมีสัญญาถึงซัมเมอร์ปี 2022 ไปที่อิตาลีกันบ้างครับข่าวอันโตนิโอคอนเต้อำลาทีมอินเตอร์มิลานแชมป์เกาโชเซเรียอาน่ะมีเมื่อวานนี้ไปแล้วครับอีกคนหนึ่งที่โบกมือลาซาโยนาระไปเช่นกันก็เป็นซิโมเน่อินซากี้กุนซือของลาซิโอครับโดยอินซากี้กำลังหมดสัญญากับลาซิโอในเดือนหน้าแล้วแล้วก็คงไม่ต่อสัญญาออกไปครับเนื่องด้วยเพราะอินเตอร์ก็กำลังเล็งที่จะ เอาเจ้าตัวไปคุมทีมแทนอันโตนิโอคอนเต้นั่นเองครับโดยอินซากี้มีข่าวว่าเตรียมตกลงต่อสัญญาในถิ่นสตาดิโอโอลิมปิโกออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 แล้วนะครับแต่ทว่าพอมีข้อเสนอจากอินเตอร์มิลานมาและเขาก็ขอเปลี่ยนใจไม่ขอต่อสัญญากับทีมออกไปครับสำหรับซิโมเน่อินซากี้ผลงานกับลาซิโอครับคือการพาทีมคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียครับเมื่อฤดูกาล 2018-2019 โดยการล้มอาตาลันตาในรอบชิงชนะเลิศ 2-0 และยังมีแชมป์ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียเมื่อปี 2017 และ 2019 แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นการพาลาซิโอครับกลับสู่ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีและยังพาทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้อีกด้วยครับแม้สุดท้ายจะโดนบาเยิร์นสอนบอลไป 2-6 ก็ตาม ถือว่าเก้าอี้ดนตรีของกุนซือในฟุตบอลยุโรปตอนนี้คึกคักทีเดียวครับเพิ่งจะปิดฤดูกาลได้ไม่นานแท้ๆแต่สนุกแน่นอนครับฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าเพราะจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมกันอย่างยกใหญ่ แต่คนที่ไม่ไปไหนแน่นอนต้องคนนี้ครับโอเลกุนาโซชาข่าวออกมาเมื่อคืนนี้ครับว่าฝ่ายบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงปลาบปลื้มผลงานและยังโอเคครับกับผลงานทีมของโอเลกุนาโซชาครับแม้จะไม่ได้แชมป์ก็ตามและก็มีข่าวว่าเตรียมจับต่อสัญญาใหม่อีก3ปีรวดครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยโซชาจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าครับแล้วก็เพิ่งพาทีมพ่ายเบียเรอัลครับในการดวลจุดโทษ 10-11 พลาดแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกไปครับเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ทั้งนี้นอกจากเตรียมประเคนสัญญาใหม่แล้วครับยังมีรายงานอีกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะเทงบประมาณให้กับกุนซือวัย 48 ปีรายนี้นำไปซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์อีกด้วยครับโดยเจ้าตัวก็อยากได้นักเตะริมเส้นครับเซนเตอร์ฮาล์ฟและก็มิดฟิลด์ตัวกลางเข้ามาเพิ่มอีกอย่างน้อยตำแหน่งละ1คนครับใครเป็นแฟนคลับของโอเลกุนาโซชาแฟนคลับแมนยูก็คงจะปรบมือครับชื่นใจกันไม่น้อยกับข่าวนี้มาปิดท้ายกันที่ข่าวฟุตบอลไทยกันหน่อยครับเดี๋ยวจะไม่ติดกระแสเดี๋ยวจะไม่ติดเทรนด์ครับโดยเมื่อวานนี้อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนำทัพช้างศึกลงสนามซ้อมอย่างต่อเนื่องเตรียมลงสนามคัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียอีก3นัดที่จะเตะกันเริ่มวันที่3มิถุนายนนี้ครับโดยเมื่อวานนี้นิชิโนะให้ลูกทีมซ้อมเป็นเวลาทั้งหมด1ชั่วโมงครึ่งครับโดยสตาฟโค้ชและก็ทีมนั้นได้ใส่รายละเอียดแท็กติกให้กับนักเตะได้เรียนรู้มากขึ้นรวมถึงมีการเรียกความฟิตและก็ระบบหายใจครับอย่างที่ทราบกันไปเราเพิ่งผ่านการอุ่นเครื่องมาเพียง1นัดเท่านั้นครับแล้วก็แพ้โอมานไป0-1ด้านณัฐวุฒิสุขสุ่มครับกองหน้าจากทรูแบงคอกก็กล่าวว่าตอนนี้ทุกคนสภาพร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นครับได้ซ้อมที่ UAE แบบจริงจังทุกคนก็พยายามปรับตัวเข้าหากันส่วนสภาพร่างกายของตัวเขาเองได้ซ้อมตั้งแต่แคมป์ที่บางบ่อครับก็ถือว่ามีร่างกายที่ดีและมีเกมอุ่นเครื่องให้ลงเล่นไปแล้วระบบหายใจก็ดีกว่าเดิมขึ้นเยอะเกมกับโอมานเขาบอกว่าพอใจผลงานของตัวเองครับพยายามไม่เสียบอลแล้วก็เป็นกองหน้าแต่ก็พยายามเข้าไปเล่นเกมรับกับเพื่อนด้วยขณะที่เกมอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานแน่นอนว่าอุซเบย์เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมครับและก็ตัวณัฐวุฒิเองแล้วก็เพื่อนๆน่าจะได้เสริมความแข็งแกร่งไปไม่มากก็น้อยสำหรับเกมนี้ โดยทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องแบบ International Friendly A Match ครับกับทีมชาติทาจิกิสถานในวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมนี้เวลา 5:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งแมตช์นี้ครับมีการคิดคะแนนตาม FIFA Ranking แล้วก็ใช้ผู้ตัดสินในระดับ FIFA ทั้งหมดครับ จากนั้นจะลงอุ่นเครื่องแบบ Training Match กับอุซเบกิสถานครับในวันที่ 30 พฤษภาคม ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 ในครั้งนี้ครับ ย้ำกันอีกทีครับ ไทยลงสนาม 3 นัด วันที่ 3 มิถุนายนพบกับอินโดนีเซีย วันที่ 7 มิถุนายนพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE และวันที่ 15 มิถุนายนพบกับทีมชาติมาเลเซียครับ ทุกนัดครับเตะเวลา 5:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมทั้ง 3 นัดครับ และนี่คือทั้งหมดของเชียร์กีฬารอบโลกในการอัปเดตข่าวสารให้กับแฟนๆกีฬาในช่วงเที่ยงนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา และหากเดินทางไปข้างนอกครับอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยครับพร้อมกับเจลล้างมือพกไว้นิดนึงครับเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของทุกคนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ